ข้อที่ 27 นะครับ ข้อนี้บอกว่าสูตรลับในการทำเค้กต้องมีส่วนผสม 5 อย่าง ภาพด้านบนแสดงส่วนผสมของสูตรลับนะครับ การตามหาส่วนผสมแต่ละอย่างต้องอ่านภาพ ก็คืออ่านจากภาพตรงนี้เนาะ ตัวภาพแสดงให้เห็นส่วนผสมที่ต้องใช้ด้านบน และด้านล่างคือส่วนผสมลำดับถัดไปที่ต้องค้นหา ถ้าในภาพระบุเพียงส่วนผสมเดียว แสดงว่าไม่ต้องค้นหาส่วนผสมถัดไป จากสถานการณ์ข้างต้นนะครับ การค้นหาสูตรลับของเค้กครบ 5 อย่าง นักเรียนต้องเริ่มต้นการค้นหาส่วนผสมในข้อใดเป็นลำดับแรก เพื่อที่จะตามหาส่วนผสมอื่นๆนะครับ ก็คือ เราส่วนด้านบนนี้นะครับ ด้านบนนี้คือ ส่วนผสมนะครับส่วนผสม นะครับ ส่วนด้านล่างนี้คือภาพ ที่ต้อง ค้นหา ต่อ ไปนะครับ สมมุติแต่ว่าถ้าเกิดพบภาพเดียวนี่ไม่ต้องค้นหานะครับ เช่นในส่วนของเราเริ่มจากสตรอเบอรี่มีภาพเดียวก็จะหยุดแค่นี้ เราก็จะได้ส่วนผสมตัวเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเราเริ่มจากแตงโมนะครับ ก็จะได้แตงโมเป็นส่วนผสมที่ 1 กล้วย นะครับ กล้วยมาเป็นส่วนผสมที่2นะครับ กล้วยไปสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ปึ๊บเป็นส่วนผสมที่3 อันนี้จะไม่ครบนะครับ อันนี้จะได้แค่3อัน นะครับ เราต้องหาให้ครบ ทั้งหมด 5 อันนะครับ ถ้าเป็นแอปเปิล แอปเปิลมาแตงโมนะครับ แอปเปิลเป็นตัวที่1 แตงโมเป็นตัวที่2นะครับ มากล้วยนะครับ เป็นตัวที่3นะครับ สตรอเบอรี่เป็น ตัวที่4นะครับ ก็หยุดก็ยังไม่ครบ5อันนะครับ ถ้าเราเอาแตงโมนะครับ แตงโม เป็นลำดับที่1นะครับ มากล้วยเป็นลำดับที่2นะครับ มาสตรอเบอรี่เป็นลำดับที่3 อันนี้ก็ได้แค่3ตัวนะครับ ดังนั้นเวลาเราเริ่มเนี่ย เราควรจะเริ่มจากอะไรครับ มะม่วงนะครับ เป็นส่วนผสมตัวที่1ใช่ไหมครับ ภาพต่อไปที่เราต้องค้นหานะครับ ก็คือในส่วนของแอปเปิลนะครับ แอปเปิลก็จะได้เป็นส่วนผสมที่2ใช่ไหมครับ ภาพต่อไปที่เราต้องค้นหาคือ แตงโมนะครับ แตงโมก็จะเป็นส่วนผสมที่3นั่นเองนะครับ จากแตงโม นะครับ แตงโมภาพที่เราต้องค้นหาอีกก็คือ กล้วยเป็นส่วนผสมที่4นะครับ และอันสุดท้ายที่เราต้องค้นหาก็คือในส่วนของสตรอเบอรี่เป็นลำดับที่5นั่นเองนะครับ ข้อนี้เป็น เนื้อหาของ เรื่องของวิทยาการคำนวณนะครับ ในการคิดอย่างมีตรรกะนะครับ แล้วก็การคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลตามเงื่อนไขที่เขาให้มานะครับว่า ภาพด้านบนเนี่ยนะครับคือส่วนผสมนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับคือภาพที่ต้องการค้นหานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขที่เขาให้มาก็ทำตามลำดับก็จะได้ออกมาว่าเวลาเราค้นหาเนี่ยนะครับเป็นลำดับแรกนะครับ เวลาเราจะค้นหาเป็นลำดับแรกก็คือเราต้องค้นหาเจ้ามะม่วงเป็นลำดับที่ 1 นั่นเอง เราถึงจะ ตามหาส่วนประกอบนี้ได้ครบนะครับทั้งหมด 5 อย่างนั่นเองนะครับสำหรับการตามหาส่วนผสมในการทำเค้กนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกัน ข้อที่ 28 นะครับ เขาบอกว่าจากข้อเท็จจริงที่ว่าสัญญาณแอนะล็อกเป็นสัญญาณแบบต่อเนื่อง เมื่อมีสัญญาณรบกวนค่าของสัญญาณจะเปลี่ยนแปลง และทำให้คุณภาพของสัญญาณลดลงทันที ขณะที่สัญญาณดิจิตอลนะครับ เป็นสัญญาณแบบไม่ต่อเนื่อง เมื่อ มีการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณจะสลับไปมาระหว่างค่า 0 กับ 1 นะครับ เมื่อมีสัญญาณรบกวนจะสามารถกู้คืนสภาพเดิมของสัญญาณได้ สัญญาณมีความคงทนต่อการรบกวนได้ดีกว่าสัญญาณอนาล็อก คุณภาพการรับส่งข้อมูลมีความแม่นยำสูง ทำให้ สัญญาณดีคมชัดอยู่เสมอนะครับ เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่นะครับ สาเหตุที่ทำให้ต้องมีการพัฒนาสัญญาณอนาล็อกเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับ ไม่ใช่สาเหตุนะครับ ต้องการลดการเกิดการรบกวนของสัญญาณนะครับ ต้องการให้มีความเสถียรของสัญญาณ อันนี้ใช่นะครับ เพราะว่า สัญญาณอนาล็อกเป็นสัญญาณที่มันไม่เสถียรนะครับ ถ้าเราแปลงมาเป็นดิจิตอลมันจะเสถียรขึ้น ต้องการให้มีคุณภาพของสัญญาณดีและคมชัด อันนี้ก็ใช่นะครับ เพราะว่า ในส่วนของสัญญาณดิจิตอลนั้นจะมีความคงทนนะครับ ดีกว่าสัญญาณอนาล็อกนั่นเองนะครับ มีความแม่นยำของการรับส่งข้อมูล อันนี้ก็ใช่นะ การส่งข้อมูลแบบ ดิจิตอลนั้นจะรับส่งข้อมูลที่มีความแม่นยำสูงกว่าการส่ง สัญญาณแบบอนาล็อก ดังนั้นข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือไม่ใช่สาเหตุนะครับ ก็คือข้อที่ 1 ต้องการลดการเกิดสัญญาณรบกวนนะครับ การต้องการลดการเกิดสัญญาณรบกวนเนี่ย เราไม่สามารถลดสัญญาณรบกวนได้นะครับ จากการแปลงจาก อนาล็อกไปเป็นสัญญาณดิจิตอล แต่การลดสัญญาณรบกวนก็คือเราต้องไป จำกัดนะครับ หรือเอาแหล่งสัญญาณรบกวนนั้นออกไปนะครับ มันไม่ได้เกิด ไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลแล้วมันจะลดสัญญาณรบกวนได้นะครับ อันนี้เขามาเล่นคำนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้ข้อที่ 1 นั้นผิดไป ส่วนข้อที่ 2 3 4 การทำให้ ข้อมูลมีความเสถียร ทำให้มีคุณภาพดี ทำให้แม่นยำมากกว่าเดิมนี้เป็นประโยชน์ของการเปลี่ยนจากสัญญาณอนาล็อกเป็นไปเป็นสัญญาณดิจิตอลนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกัน ข้อที่ 29 นะครับ บอกว่าในช่วงเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนมาโรงเรียนสายจำนวน 5 คน ซึ่งเข้าแถวตามรูปนะครับ 170 150 165 160 180 นะครับ เขาบอกว่าครูต้องการให้นักเรียนเข้าแถวตอนลึกเรียงลำดับความสูง โดยให้นักเรียนคนที่มีส่วนสูงน้อยที่สุดอยู่ข้างหน้านะครับ คนสูงที่สูงที่สุดอยู่ท้ายแถว โดยมีเงื่อนไขคือ นักเรียนแต่ละคนเปรียบเทียบความสูงของตนเองกับเพื่อนที่อยู่ข้างหน้า 1 คนเท่านั้นนะครับ หากพบว่าเพื่อนคนข้างหน้าสูงกว่าตนเอง นักเรียนคนนั้นจะสลับตำแหน่งกับนักเรียนคนข้างหน้า 1 ครั้ง จากสถานการณ์ดังกล่าว นักเรียนต้องสลับตำแหน่งอย่างน้อยสุดกี่ครั้งนะครับ ก็คือนักเรียน แต่ละคนจะเปรียบเทียบความสูงของเขานะครับ เสร็จปุ๊บ นะครับ เมื่อเปรียบเทียบได้แล้วนะครับ เขาก็จะ เลื่อนไปอยู่ด้านหน้านะครับ คนข้างหน้าที่สูงกว่าตนเองนั่นเองนะครับ นักเรียนคนนั้นจะสลับตำแหน่งกับคนข้างหน้าได้เพียง 1 ครั้งนะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำไงนะครับ ข้อนี้ คนแรกนะครับ คนแรกเนี่ยสูงอยู่ 170 นะครับ คนที่2นะครับ คนที่2 150 นะครับ คนที่3นะครับ คนที่3 165 นะครับ คนที่4นะครับ คนที่4 160 และคนที่5นะครับ 180 นะครับ เดิมทีเนี่ยเขาเรียงกันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ลองมาสลับกันดูนะครับ สลับครั้งที่1นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันนะครับ คนที่1เนี่ยเขาก็จะสลับมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือครั้งที่1นะครับ ครั้งที่1ในการสลับ พอเราเรียงลำดับใหม่นะครับ เราก็จะได้เป็น 150 ใช่ไหมครับ 170 165 160 แล้วก็ 180 ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะสลับครั้งที่2 เราก็เทียบคนที่2นะครับ ตรงนี้ก็ยัง สูงน้อยกว่า ตรงนี้อยู่นะครับ คนที่3ก็ยังสูงน้อยกว่าคนที่2อยู่ ดังนั้นตรงนี้จะจัดเป็นการสลับครั้งที่2ใช่ไหมครับ เมื่อเราสลับครั้งที่2เสร็จ เราก็จะได้เป็น 100 คนแรกสูง 150 คนที่2สูง 165 คนที่3สูง 170 คนที่ 4 สูง 160 คนที่ 5 สูง 180 นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็สลับครั้งต่อไปอีกนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ก็คือคนที่ 4 นะครับ ตรงนี้ก็สลับมา อันนี้เป็นการสลับครั้งที่ 3 ใช่ไหมครับ ครั้งที่ 3 ตรงนี้ก็จะได้เป็น 150 คือคนที่ 1 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 165 นะครับ พอสลับมาก็จะเป็น 160 นะครับ คนนี้ก็จะมาแทนที่ 170 ใช่ไหม คนนี้ก็จะเป็น 170 แล้วก็คนสุดท้ายยืนอยู่ที่เดิม 180 เหมือนเดิม นะครับ แล้วเราก็จะสลับอีก 1 ครั้งนะครับ ก็คือคน 160 กับ 165 เห็นไหมครับ อันนี้ยัง เรียงไม่ถูกนะครับ ตรงนี้ก็จะสลับมาเป็นครั้งที่ 4 นะครับ เราก็ได้เป็นเรียงจากคนที่ 1 คือ 150 คนที่ 2 คือ 160 คนที่ 3 คือ 165 นะครับ คนที่ 4 คือ 170 นะครับ และคนที่ 5 คือ 180 นะครับ ก็จะเกิดการเรียงลำดับความสูงจากน้อยไปมากนั่นเองนะครับ ดังนั้น ตรงนี้นะครับก็ สรุปว่าเราต้องเรียงลำดับจัดลำดับใหม่อย่างน้อยก็คือ 4 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็คือในข้อที่ 3 นะครับ ตาม ลำดับการเรียงที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันครับผมมาดูข้อที่ 30 นะครับ ข้อนี้เป็น ฟังก์ชันโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรมในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์บอกว่า ถ้านำข้อมูลเข้ามีค่าเท่ากับ 10 นะครับ เข้าเท่ากับ 10 ผลลัพธ์ที่ได้จากการรันโปรแกรมจะแสดงค่า true นะครับ ออกหน้าจอทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ แสดงค่า true นะครับ ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ มาดูตัวฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับ เขาบอกว่าค้นหานะครับ def อ้างอิงถึง my function n นะครับ i เท่ากับ 1 นะครับ อันนี้กำหนดนะครับ กำหนด i เท่ากับ 1 นะครับ ในรอบที่ 1 while i น้อยกว่า n นะครับ อันนี้ถ้านะครับ ถ้า i น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า n นะครับอันนี้จะเป็นการตรวจสอบซ้ำนะครับเหมือนกับคำสั่ง loop นะครับ อันนี้นะครับ เราจะได้ว่าถ้าเป็นจริงนะ ถ้า i น้อยกว่า n จริงนะครับก็จะมาสู่คำสั่งในบรรทัดถัดมาคือ if i %2เท่ากับ 0 อันนี้หมายถึงว่าถ้า นะครับ i นะครับ หาร 2 ลงตัวนะครับ ถ้า i หาร 2 ลงตัวจะมีผลให้เงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงถูกต้องใช่ไหมครับ เราก็จะได้คำว่า print true print true นี้ก็คือถ้า i หาร 2 ลงตัวให้แสดงนะครับ ให้แสดง คำว่า true นะครับ ให้แสดงคำว่า true ออกมานะครับ ที่โจทย์ถามว่าจะแสดงคำว่า true กี่ครั้งนะครับ พอจบแสดงคำว่า true เสร็จนะครับหรือไม่แสดงก็ตามนะครับ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไข ระบบก็จะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยก่อนที่จะตรวจสอบให้ i บวกเท่ากับ 1 อันนี้บอกว่าให้ i บวก เพิ่ม 1 นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของการตรวจสอบคำสั่ง while อีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้คือลักษณะคำสั่งนะครับ ทีนี้มาดูทีละรอบ เขากำหนดการนำเข้าข้อมูล มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ การนำเข้าก็คือข้อมูลก็คือเป็นการนำเข้า n นะครับ ตรงนี้ จะแสดงโปรแกรมจะแสดงค่า true กี่ครั้งนะครับ เรานำเข้า n เข้ามา ซึ่ง n ตรงนี้เป็น 10 ใช่ไหมครับ นำเข้า n ตรงนี้นะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยคือ 10 นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูเทียบทีละส่วนนะครับ อันแรกนะครับ มาดูว่าถ้า i เท่ากับ 1 นะครับ i เท่ากับ 1 เนี่ย จะแสดง true ไหมนะครับ แสดงคำว่า true นะครับ true นะครับ จะแสดงคำว่า true ไหมถ้า i เท่ากับ 1 นะครับ มาดูถ้า i เท่ากับ 1 while i น้อยกว่า 10 i เท่ากับ 1 นะครับ i เท่ากับ 1 น้อยกว่า 10 ถูกต้องนะครับ เงื่อนไขเป็นจริง ไล่ลงมานะครับ i เป็น 1 หารด้วย 2 ลงตัวหรือเปล่า 1 หาร 2 ไม่ลงตัวนะครับ ดังนั้นถ้าเป็น 1 จะไม่แสดงคำว่า true นะครับ ต่อไปถ้า i เสร็จปุ๊บนะครับ ไม่แสดงคำว่า true แต่พอเงื่อนไขมันไล่ลงมาใช่ไหม ว่า ต่อจากเนี้ยนะครับ ไม่แสดงคำว่า true แต่ i ตรงเนี้ยต้องมาบวกอีก 1 นะครับ บวกอีก 1 แล้วก็ไปเข้าลูปต่อไป ดังนั้นค่า i ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น i เท่ากับ 2 นะครับ รอบที่ 2 มาดูว่าถ้า i เป็น 2 จะแสดงค่า true ไหมนะครับ อันเนี้ยก็จะได้ว่า 2 ใช่ไหมครับ 2 น้อยกว่า 10 เงื่อนไขแรกถูกต้องนะครับ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ i ก็จะเป็น 2 2 หาร 2 ลงตัว โอเค พอลงตัวปุ๊บ มันก็จะเป็นจริง แล้วก็มาบรรทัดต่อมาคือมาแสดงคำว่า true นะครับ งั้นตรงนี้จะแสดงค่า true นั่นเองนะครับ คือ i เป็น 2 แสดงค่า true ต่อไปนะครับ ลูปต่อไปนะครับ ก็คือ i มันก็จะมาบวก 1 อีกใช่ไหมครับ จาก 2 นะครับ i ตรงนี้บวก 1 ก็จะเป็น i บวก 1 บวก 1 ไปแบบนี้นะครับ จะงงไหมเอาเป็น i เป็น 3 แล้วกันนะครับ ครูไม่เขียนบวกแล้วกัน แต่ให้เข้าใจว่าเมื่อจบรอบแล้วมันก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยใช่ไหมครับ i เป็น 3 นะครับ ตรงนี้ i เป็น 3 ตรงนี้ 3 น้อยกว่า 10 ถูกต้องไหมเงื่อนไขนี้เป็นจริง เมื่อเป็นจริงก็จะมาบรรทัดถัดมา บรรทัดต่อมา 3 หาร 2 ลงตัว จริงไหม ไม่จริง ดังนั้นถ้าไม่จริงมันก็จะไม่แสดงคำว่า true ดังนั้นถ้า i เป็น 3 ตรงนี้จะไม่แสดงคำว่า true ออกมานั่นเอง ต่อไป i ของเราเนี่ยก็จะมาบวก 1 อีก เมื่อกี้ i เราเป็นเท่าไหร่แล้ว i ของเราเป็น 3 แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็ i เป็น 4 ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น 4 ก็มาดูเงื่อนไขนะครับ มาดูเงื่อนไขว่า ตรงนี้ก็จะได้ 4 ใช่ไหมครับ 4 น้อยกว่า 10 เงื่อนไขแรกเป็นจริง 4 หาร 2 ลงตัวก็จะได้เงื่อนไขเป็นจริง เมื่อหารลงตัวปุ๊บก็จะทำการ print true นะครับ ก็คือแสดงคำว่า true ดังนั้น 4 เนี่ยแสดงคำว่า true พอแสดงคำว่า true เสร็จก็จะมาบวกอีก 1 นะครับ ทีนี้รอบนี้ i ก็จะเป็นเท่าไหร่ i ก็จะเป็น 5 นะครับ รอบนี้ i ก็จะเป็น 5 เมื่อ i เป็น 5 ปุ๊บ เราก็มาตรวจสอบเงื่อนไขอีกครั้ง i เป็น 5 ปุ๊บ 5 น้อยกว่า 10 เงื่อนไขแรกเป็นจริง 5 หารด้วย 2 นะครับ ไม่ลงตัว ดังนั้นมันก็จะไม่ต่อเงื่อนไขต่อไป ก็คือจะไม่แสดงคำว่า true แต่ i ตรงนี้ก็จะบวก 1 ต่อไป ก็คือ 5 เนี่ยไม่แสดงนะครับ i ตรงนี้ก็จะบวก 1 เป็น i เข้ากับ 6 เพื่อตรวจสอบต่อไปนะครับ รอบต่อมาเขาก็จะมาตรวจสอบอีกว่าถ้า i เป็น 6 นะครับ เหมือนเดิมเลย i เป็น 6 6 น้อยกว่า 10 เงื่อนไขนี้เป็นจริง i เป็น 6 หาร 2 ลงตัวนะครับ อันนี้เป็นจริง เมื่อเป็นจริงก็แสดงคำว่า true ออกมานะครับ ดังนั้น 6 เนี่ยก็แสดงคำว่า true ออกมา แล้วก็ i ตรงนี้ก็จะบวกไปอีก 1 เป็น 7 นะครับ รอบนี้เงื่อนไขก็จะเปลี่ยนเป็น i เท่ากับ 7 นะครับ 7 น้อยกว่า 10 เป็นจริง 7 หาร 2 ไม่ลงตัว ดังนั้นก็ไม่แสดงคำว่า true ออกมา เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายผิดแล้วกันนะครับ ต่อไป i เท่ากับ 8 นะครับ รอบต่อไปคือ i เท่ากับ 8 นะครับ เราก็จะตรวจสอบเหมือนเดิม 8 น้อยกว่า 10 เป็นจริงนะครับ 8 หาร 2 ลงตัวเป็นจริง ดังนั้นก็จะแสดงคำว่า true ออกมานะครับ ตรงนี้ก็คือแสดงคำว่า true ออกมานะครับ เสร็จปุ๊บ i เป็น 9 นะครับ i เป็น 9 ก็จะได้ว่า 9 น้อยกว่า 10 เป็นจริง 9 หาร 2 ไม่ลงตัวนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเป็น 9 ก็คือจะไม่แสดงคำว่า true ออกมา ดังนั้นตรงนี้ก็ไม่แสดงคำว่า true ออกมานะครับ ต่อไป i เท่ากับ 10 นะครับ i เท่ากับ 10 นะครับ ตรงนี้เป็น 10 10 น้อยกว่า 10 ถูกต้องไหม ไม่ใช่แล้วนะครับ ดังนั้นมันก็จะไม่เริ่มฟังก์ชันต่อไปนะครับคำสั่ง while ก็จะถูก ระงับนะครับ ตรงนี้เพราะว่าถ้าจะดำเนินตามคำสั่งต่อมาลงมา if นะครับ มา i บวก 1 i ตรงนี้จะต้องน้อยกว่า 10 นั่นเองนะครับ ดังนั้นรอบที่ 10 ก็จะไม่ทำงานแล้วก็หยุดการทำงานของโปรแกรมนะครับ ดังนั้นรอบที่จะแสดงค่า true ก็คือรอบที่ i มีค่าเท่ากับ 2 i มีค่าเท่ากับ 4 i มีค่าเท่ากับ 6 i มีค่าเท่ากับ 8 ก็จะได้แสดง 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เฉลยข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ ว่าในการที่นำเข้าข้อมูลหรือค่า n เนี่ยนะครับn เท่ากับ 10 เนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ การแสดงค่า true เนี่ยทั้งหมด 4 ครั้ง คือครั้ง i เท่ากับ 2 i เท่ากับ 4 i เท่ากับ 6 แล้วก็ i เท่ากับ 8 นั่นเองในการตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมในครั้งนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกัน